ความเป็นชาตินิยมที่แสดงออกในแบบเรียนประวัติศาสตร์ของกัมพูชา มีให้เห็นอย่างเด่นชัด ทั้งในส่วนที่เป็นคำนำของหนังสือ หรือในจุดประสงค์ของการเขียนแบบเรียน อันแสดงให้เห็นว่าความสำคัญของการเรียนประวัติศาสตร์ที่กัมพูชาใช้กัน ยังคงเน้นที่ความเป็นชาตินิยม มากกว่าที่จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นกลางในการศึกษาประวัติศาสตร์ ประเด็นที่เราควรพิจารณา คือกัมพูชามองประเทศไทยและคนไทยอย่างไร แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาโดยมาก เป็นแบบเรียนที่เขียนกันมามากกว่า 30 ปี ซ้ำยังมีจำหน่ายแพร่หลายอยู่ในท้องตลาด และโดยมากก็เป็นการคัดหรือเรียบเรียงขึ้นจากเล่มที่เคยเขียนมาแล้ว แต่ไม่มีการแก้ไขเนื้อหามากนัก แบบเรียนประวัติศาสตร์ที่ใช้สอนกันในชั้นประถมศึกษาฉบับหนึ่ง กล่าวถึงการกำเนิดของชาติไทย ในแนวทฤษฎีที่เชื่อว่า ชาวไทยเป็นผู้ที่อพยพลงมาจากน่านเจ้า จากนั้นจึงเคลื่อนย้ายลงมาอยู่ในดินแดนประเทศเขมรภาคเหนือ แล้วจึงตั้งราชธานีอยู่ที่สุโขทัย ดังความที่ปรากฏในแบบเรียนประวัติศาสตร์ ชื่อว่าประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชา เรียบเรียงโดยเจียอวมไผ่เพง และโสมอิม มีความตอนหนึ่งว่า เสียมหรือไทย เดิมอยู่ที่ยูนนาน คริสตศตวรรษที่ 8 คนพวกนี้ได้ก่อตั้งพระราชอาณาจักรแห่งหนึ่ง ชื่อว่าน่านเจ้า ต่อมาสยามได้มาอยู่บนดินแดนเขมรภาคเหนือ แล้วตั้งราชธานีอยู่ที่สุโขทัย หนังสือแบบเรียนประวัติศาสตร์เขมรภาคหนึ่งของตรึงเงีย สำหรับชั้นมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา ซึ่งพิมพ์ขึ้นในปีค.ศ. 1973 กล่าวถึงไทยว่า ไทยรุกรานบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเหตุที่ผู้นำไทยสองคนวิวาทกับเจ้าเมืองเขตเขมร หลังจากเมืองสวรรคโลกถูกตีได้ เจ้าเมืองเขตเขมรต้องหลบหนีออกจากสุโขทัย หนังสือประวัติศาสตร์สังเขปเกี่ยวกับการติดต่อสัมพันธ์เขมรสยาม ซึ่งพิมพ์ขึ้นมาในปี 2001 กล่าวถึงการเข้ามาของชนชาติไทยในทำนองเดียวกัน แต่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า เมื่อไทยอพยพลงมาจากยูนนาน แล้วได้เข้ารุกรานและขับไล่เขมรจากดินแดนสุโขทัย ซึ่งเป็นดินแดนของเขมร ดังความที่แปลว่า ชนชาติไทยได้ประมวลรวมกันเป็นกลุ่มๆ แล้วตั้งลำเนาในตำบลทิศอุดร ไกลจากประเทศเขมร ในบริเวณใกล้ยูนนานกับพม่า และในยูนนานนี้เองด้วย ในศตวรรษที่ 12 จึงรวมกันเข้ามาเป็นครั้งแรก โดยรูปภาพของชนชาติไทยบนรูปจำหลักหินในปราสาทนครวัด พร้อมทั้งมีข้อความบางตอนให้ชื่อว่าสยาม และชี้ชัดว่าเป็นพวกคนป่า ส่วนความจริงนั้นคือตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 12 เป็นต้นมา พวกไทยได้เคลื่อนย้ายจากยูนนานขยับเข้ามาทางทิศใต้ แต่ว่าในชั้นนั้น พวกนี้ลอบลักเข้ามาทีละน้อยๆ ในกำหนดเวลานานๆ โดยลงมาตามลำน้ำและแม่น้ำ การที่ลอบลักเข้ามาแบบนี้ เป็นต้นกำเนิดของการบุกรุกราน บุกย่ำอย่างหนัก ซึ่งจะมีมาต่ออีก ในเวลาเดียวกันนั้น พวกไทยซึ่งปลีกออกจากประเทศเดิม และมาตั้งลำเนาที่สุโขทัยนั้น ก็เกิดขึ้น มีกษัตริย์ไทยสองพระองค์ ได้ตีหลอกแย่งเอาสวรรคโลก โดยได้ขับไล่เจ้าเมืองเขตเขมรออก แล้วตั้งเป็นราชอาณาจักรขึ้น ในปัจจุบัน ทฤษฎีที่ว่าไทยอพยพลงมาจากน่านเจ้า เป็นทฤษฎีที่ไม่เป็นที่ยอมรับกันแล้วในบรรดานักวิชาการไทย แต่เขมรยังคงปลูกฝังความคิดที่เป็นชาตินิยมเช่นนี้อยู่ นอกจากแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาจะกล่าวถึงที่มาของคนไทยตามแนวความคิดดังกล่าวแล้ว หนังสือแบบเรียนประวัติศาสตร์ของกัมพูชายังเน้นเนื้อหาไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา โดยเฉพาะในด้านการสงครามระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นหลัก ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือแบบเรียนประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชา ที่มักกล่าวถึงสงครามกับไทย และมักลงท้ายด้วยข้อความที่ว่าไทยแย่งชิงดินแดนเขมร ล่วงมาถึงศตวรรษที่ 15 เขตตราด ปัจฉิม ประจิม และจันทบูรณ์ ซึ่งตั้งอยู่เป็นภูมิภาคของพระราชอาณาจักรเขมรด้วย เพียงแต่กองทัพไทยมักจะเข้ารุกรานประเทศเขมรเป็นประจำ แล้วได้หลอกตีเอาเมืองพระนครไปได้ถึง2 ครั้ง เวลานั้นพระบาทพญาญาติทรงละทิ้งพระราชธานีพระนคร ซึ่งศัตรูได้รุกรานได้โดยง่ายนั้นแล้ว และก็ทรงได้มาตั้งพระราชธานีอย่างกรุงพนมเปญ และเมื่อไทยตีเขมรได้ ก็จะกวาดต้อนผู้คนชาวเขมรกลับไปยังประเทศไทย เช่น สยามเอาเมืองพระนครได้ สยามประมวลเอาวัตถุมีค่า และจับชาวเขมรไปเป็นเชลยจำนวนมาก บางครั้งก็จะกล่าวถึงในลักษณะว่าไทยได้เข้าไปปล้นประเทศกัมพูชา นอกจากในแบบเรียนประวัติศาสตร์โดยตรงแล้ว แม้แต่แบบเรียนวรรณคดีเขมร ก็มีการกล่าวถึงผลกระทบและความเสียหายของกัมพูชาที่เกิดจากการรุกรานของไทย ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจน คือแบบเรียนประวัติวรรณคดีเขมร สมัยนครพนม จนถึงสมัยอุดง ที่กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับไทยไว้ว่า ประวัติศาสตร์ในช่วง 257 ปีนี้ ประเทศกัมพูชาได้รับเคราะห์ร้ายอย่างมากจากไทย ซึ่งยกทัพมารุกรานหลายครั้งหลายคราว ตัวอย่างเช่น ในรัชกาลพระบาทศรีลำพงราชา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง กษัตริย์ไทยได้ยกมาตีเมืองพระนคร ปรารถนาจะเอาเมืองเขมรให้ได้ สงครามครั้งนี้ยิ่งใหญ่มาก หรือในรัชกาลพระอุปราชศรีสุริโยไทย ไทยยกทัพมาตีเมืองพระนครได้ในปีค.ศ. 1353 ไทยทำลายประตูเมืองพระนครจากทิศตะวันออก และบุกเข้าปล้นราชสมบัติ จับเขมรเป็นเชลยจำนวนกว่า 10,000 คน และก็นำไปประเทศไทย นอกจากแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในแง่มุมประวัติศาสตร์สงครามสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็แสดงออกด้วยสำนวนภาษาและทัศนคติที่คล้ายคลึงกัน ก็คือ ภาพไทยพยายามเข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในของกัมพูชา และพยายามยึดครองดินแดนของกัมพูชาอีกด้วย แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาเสนอภาพมุมมองและทัศนคติที่มีต่อไทยในศตวรรษที่ 19-20 ไม่มากนัก เมื่อเทียบกับภาพในศตวรรษที่ 18 อาจเนื่องมาจากในช่วงนั้นเป็นเวลาที่ฝรั่งเศสเริ่มเข้ามายึดครองอินโดจีน ภาพไทยที่ปรากฏในศตวรรษนี้จึงมีภาพในแง่บวกบ้าง เช่น การกล่าวถึงความช่วยเหลือจากสยามในการปราบกบฏพระองค์วัตถาในปีค.ศ. 1861 ตรงข้ามกับภาพฝรั่งเศสที่ถูกมองในแง่มุมที่เป็นผู้ปกครอง เช่นการกล่าวว่าสนธิสัญญาค.ศ. 1884 เหมือนเป็นแอกทาบลงบนกัมพูชาเป็นต้น อย่างไรก็ดี แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาก็แสดงออกถึงความยินดี เมื่อฝรั่งเศสช่วยให้กัมพูชาได้ดินแดนที่เสียไปคืนมา แผ่นดินเขมรได้กลับคืนมาสู่เขมรด้วยความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1904 สยามคืนเขตสตึงเตรง มลูไพร และโทนเลเภา และในปีค.ศ. 1906 สยามคืนเขตพระตะบอง และเสียมราบ หนังสือประวัติศาสตร์สังเขปเกี่ยวกับความสัมพันธ์เขมรสยามของแบนนุชกล่าวถึงความรู้สึกเกี่ยวกับความต้องการดินแดนพระตะบองและเสียมราบคืนจากไทยว่า ในรัชกาลพระองค์ทั้งมวล พระบาทสมเด็จพระนโรดมที่หนึ่ง พระองค์ไม่หยุดยืนแสวงทวงอาณาเขตทั้งสองนั้นคืนมาเลย เพราะเขตทั้งสองนี้ล้วนมีแต่ชนชาติเขมรอยู่ ส่วนอีกเขตหนึ่งนั้นเล่า มีปราสาทพระนคร ซึ่งสยามไม่มีสิทธิ์อะไรเหนือถึงแม้แต่เล็กน้อยเลย จนเมื่อมาถึงปี 1904 จึงได้พระตะบองและพระนครคืนกลับมาเป็นดินแดนของเขมร หลังจากกรณีเขาพระวิหารไม่นาน ประเทศกัมพูชาได้เข้าสู่ภาวะสงครามกลางเมือง ที่ดำเนินต่อมาอีกหลายสิบปี และแม้เมื่อมีการฟื้นฟูประเทศแล้ว แต่แบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชา ก็ยังคงใช้ตำราที่เรียนขึ้นในช่วงก่อนเกิดสงครามกลางเมือง เป็นแนวทางในการเรียนการสอน รวมทั้งการที่รัฐบาลกัมพูชา มีแนวทางการเมืองที่เน้นเรื่องชาตินิยม จึงทำให้แนวทางในการศึกษาประวัติศาสตร์ในประเทศกัมพูชา ยังคงเป็นไปในทิศทางนี้ ซึ่งแน่นอนว่าแบบเรียนประวัติศาสตร์ของกัมพูชา ย่อมส่งผลต่อผู้เรียนคือชาวกัมพูชา อันก่อให้เกิดแนวคิดและทัศนคติในลักษณะที่เป็นชาตินิยมตามไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับมุมมองของกัมพูชาที่มีต่อไทย ในแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชา อาจช่วยให้เราเข้าใจความคิดและทัศนคติของชาวกัมพูชาที่มีต่อไทยบ้างไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตาม นอกจากจะทราบความคิดที่ชาวกัมพูชามีต่อประเทศไทยแล้ว สิ่งหนึ่งที่ควรศึกษาต่อไปนี้ คือมิติทางวัฒนธรรมของกัมพูชา เพื่อช่วยให้เราเข้าใจกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านของเราได้อย่างถูกต้องและชัดเจน รวมทั้งน่าจะมีการนำแบบเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาฉบับต่างๆ มาศึกษาและวิเคราะห์ แบบเรียนประวัติศาสตร์ไทย เพื่อขยายองค์ความรู้เกี่ยวกับประเทศกัมพูชาในโอกาสต่อไปอีกด้วย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกด subscribe กด like และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ